ดำเนินการใดๆของภาครัฐหรือของบริษัทใหญ่หรือของใครก็ตาม ไม่อาจที่จะละเลยเพิกเฉย ต่อความเห็นของกระบวนการภาคประชาชนนี้ได้แล้ว นะครับ คราวนี้กระบวนการภาคประชาชนอย่างนี้ มีลักษณะยังไงบ้าง ประการแรกก็คือ รวมตัวกันเนี่ยเพราะคิดว่าตนเองเป็นผู้เสียเปรียบในสังคม เป็นกลุ่มคนละกลุ่มคนนี้จึงรวมตัวกันเพื่อต่อสู้ เพื่อความเป็นธรรมหรือเรียกร้องสิทธิของตนเอง กลุ่มเหล่านี้ก่อเกิดพลังได้ก็เพราะว่ามีการรวมตัวกัน เขาไม่มีอำนาจในทาง เศรษฐกิจ หรือไม่มีอำนาจทางกฎหมาย แต่อำนาจพลังของเขาเนี่ย เกิดจากการรวมตัวกัน นะครับร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ในฐานะผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกัน นี่คือลักษณะที่หนึ่ง และในสองเนี่ยผู้นำของกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นผู้นำซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งก็โดยมากก็จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นผู้นำที่ ทำความดีจนเป็นที่ประจักษ์ จนทำให้ผู้คนเกิดศรัทธาและยอมรับตามธรรมชาติเรื่องนี้อาจารย์หมอประเวศได้พูดไว้ตอนเช้าชัดเจนมากและผู้นำเหล่านี้ผมก็เป็นผู้นำที่ที่เราต้องการ เขาไม่ได้รับเลือกตั้ง ไม่มีกฎหมายรองรับ นะไม่มีอำนาจเงิน แต่เขามีพลัง มีความสามารถในการนำได้เพราะคนยอมรับการนำเขาเพราะเขา เป็นคนดีเพราะเขาฉลาด เพราะเขาซื่อสัตย์สุจริต ความจริงกระบวนการอย่างนี้ มันเป็นหลักประกันในตัว ที่จะทำให้เขาต้องซื่อสัตย์สุจริตเขาต้องเป็นคนดีเขาต้องฉลาดเขาจึงจะรักษาการนำไว้ได้เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ นะ ส่วนมากของบุคกลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็จะเป็นไม่เป็นนิติบุคคล ไม่มีสถานะทางกฎหมาย หรือไม่มีกฎหมายยอมรับสถานภาพของกลุ่มของตน การไม่เป็นนิติบุคคลและไม่มีกฎหมายยอมรับเนี่ย แม้ว่าด้านหนึ่งจะดูว่าเป็นเรื่องที่เป็นข้อด้อย แต่จริงๆแล้วอีกด้านหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข้อเด่น เพราะมันเป็นหลักประกันว่าให้เขาต้องทำความดีตลอดไป ไม่มีเทอมที่เขาจะอยู่ได้ เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่มีกฎหมายรองรับไม่มีอำนาจเงินให้เขาได้ใช้พลังทางการเงิน นะครับ กลุ่มเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามยุคตามสมัยและตามภาวะการและเงื่อนไขที่เอื้อต่อการเกิด ขณะเดียวกันก็เสื่อมสลายและยุติ การดำเนินการไปตามยุคตามเหตุการณ์ และเงื่อนไขที่ต้องสลายตัวมีทั้งเกิดและตาย นะครับ ในช่วงเวลาสิบปียี่สิบปีมานี้ องค์กรภาคประชาชนเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากมีทั้งที่เกิดขึ้นแล้วมีความแข็งแรงยั่งยืน และเกิดขึ้นแล้วอยู่ไม่นานก็เสื่อมสลายไป แล้วก็ไปต่อตัวก่อตัวกันใหม่ในรูปแบบใหม่ในชื่อใหม่ นะครับอย่างไรก็ตามการเกิดขึ้นของ องค์กรภาคประชาชนอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ประชาชนมีความตื่นตัวในทางการเมือง และทางสิทธิต่างๆ การเกิดขึ้นและสลายตัวไปของ ตามธรรมชาติอย่างต่อเนื่องนี้เองที่ทำให้ประชาชน หรือองค์กรภาคประชาชนได้เติบใหญ่และกล้าแข็งขึ้น รวมทั้งมีพลังต่อรองสูงสูงขึ้นด้วยณวันนี้เนี่ยต้องถือว่า ภาคประชาชนเป็นภาคส่วนของสังคมที่ทางการจะละเลยเพิกเฉยไม่ใส่ใจไม่ได้อีกต่อไปแล้ว การตัดสินใจในการกำหนดนโยบายสาธารณะ จะทำไปโดยไม่ใส่ใจต่อความเห็น และการยินยอมพร้อมใจ และการสนับสนุนของภาคประชาชนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว นะครับ ถ้ามองในแง่หนึ่งองค์กรภาคประชาชนก็จะเป็นองค์กรที่ อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนเป็นองค์กรของประชาชนที่เกิดขึ้นท่ามกลางการต่อสู้ดิ้นรนและแสวงหาทางออกของประชาชน และก็องค์กรส่วนมากก็จะมีลักษณะ ที่ เกาะติดกับประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนไม่แปลกแยกจากประชาชน และสามารถสะท้อนความรู้สึกนึกคิด และความเรียกร้องต้องการของประชาชนได้ อันนี้เป็นการมองในแง่ดี แต่ว่าเนื่องจากการเกิดขึ้นมันเกิดง่าย มันเกิดตามธรรมชาติ แล้วมันก็ไม่ต้องอาศัยกฎหมายหรือไปขออนุญาตใคร เพราะฉะนั้นการ องค์กรเหล่านี้ ในบางลักษณะบางมิติมันเอื้อต่อการถูกแทรกแซง เอื้อต่อการถูกใช้ประโยชน์ นะแล้วก็มีคนที่มีอำนาจต่างๆอำนาจเงินอำนาจรัฐอำนาจกฎหมายที่ไปใช้ประโยชน์นะครับแต่ว่า อันนั้นเราก็จะรู้ในกระบวนการประชาชนเนี่ยเขาจะรู้กัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่และผมคิดว่าภาคประชาชนเนี่ยยังมีภาคส่วนซึ่งอยู่แนบสนิทกับประชาชนและอาศัยพลังประชาชน แล้วก็ทำการสะท้อนความทุกข์ยากของประชาชนอยู่ นะครับ คราวนี้เพราะว่าภาคประชาชนเนี่ยไม่มีส่วนร่วมในการใช้อำนาจรัฐ แต่ว่ามีความเห็นแตกต่างจากผู้ที่ใช้อำนาจรัฐอยู่ เพราะฉะนั้นการดำเนินการของภาคประชาชนเนี่ยจึงมักจะออกไปในทางที่ไม่เห็นด้วยกับ การดำเนินการของภาครัฐ และต่อต้านรัฐหรือขัดขืนแม้กับต่อแม้กระทั่งต่อสู้กับอำนาจรัฐ ในสายตาคนบางคนก็จะเห็นว่าภาคประชาชนเนี่ยดูเหมือนเป็นผู้ร้าย ที่คอยขัดขวางความเจริญของบ้านเมือง หรือเป็นผู้ก่อกวนที่คอยทำลาย ความสงบเรียบร้อย และการพัฒนาการของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลา เอ่อคราวนี้ขณะนี้ผมคิดว่ามันมีแนวคิดที่เป็นปฏิปักษ์กันอยู่สองอย่าง แล้วก็ไม่เอื้อต่อการพัฒนาการของบ้านเมืองโดยรวม ก็คือแนวคิดของอปท ที่มองเห็นว่า ภาคประชาชนเนี่ยเป็นภาคส่วนที่ น่า ระแวดระวังน่าสงสัย นะแล้วก็เป็นภาคส่วนที่ มักจะขัดขวางการดำเนินการหรือมาแย่ง เอาความดีความชอบแย่งงานทำกับอปท ก็จะรังเกียจ ภาคประชาชนพยายามกีดกันไม่ให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมคิดในภาคประชาชนเองเนี่ย ก็ยังมีคนจำนวนมากที่เข้าใจว่าอปทเนี่ยคืออำนาจรัฐที่ทะมึนทึง ที่เข้ามามุ่งจะปกครองมุ่งจะเอาเปรียบ มุ่งจะก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชน ก็เลยไม่ร่วมมือและขัดขวางการดำเนินงานของอปทผมว่าแนวคิดทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ถูก ควรจะต้องปรับใหม่ทั้งหมด เพื่อที่จะให้กระบวนการ กระจายอำนาจและการปกครองตนเองท้องถิ่นซึ่งมีมีรัฐสนับสนุนอยู่และมีพลังพอสมควรแต่เป็นส่วนที่อยู่ใต้อยู่ข้างล่าง นะแล้วก็มุ่งที่จะแก้ปัญหาพื้นฐานและเอื้อที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย ได้ประชาชนต้องมองให้เห็นตรงนี้แล้วก็เข้าไปใช้อำนาจรัฐตรงนี้ หันเหให้อปทเนี่ยมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนเข้าไปดูแลกำกับสนับสนุน และเป็นพลัง ให้กับอปทถ้าเพื่อผนวกผนึกตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าพลังตรงนี้จะมหาศาลและเป็นเป็นยามเฝ้าระวังการทำความผิด ของคนทั้งหลายที่ที่ไม่ ที่จะมุ่งเอาตัว นะครับ พลังตรงนี้ยังไม่ได้เกิดเหตุเพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับ ยุทธศาสตร์ ของทั้งสองกระบวนการเนี่ยให้แนบสนิทกัน ส่วนหนึ่งได้ทำไปแล้วนะเพราะผมได้พูดเรื่องนี้ไปในในบางเวทีอย่างในสสเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีนโยบายไม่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 ใช้อปทใช้เฉพาะ ภาคประชาชน ผมเป็นกรรมการตรวจสอบของสสอยู่ตอนนั้นก็ได้ไปเสนอความเห็นนี้ ผู้อำนวยการสมัยนั้นก็ก็ยินดีรับไปแล้วขณะนี้เขาเห็นว่าสสก็มีบทบาทสสนี่เป็นเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนภาคประชาชน องค์กรใหญ่มีเงินเยอะแล้วก็ช่วยเยอะ แต่ว่าทีนี้สสก็มาใช้อปทและพยายามที่จะผนวกผนึกอปทกับพลังประชาชนเนี่ยเข้าด้วยกันซึ่งผมคิดว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยก็จะเกิดคุณูปการอย่างใหญ่หลวงขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
เกินมาหลายทีแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ฟังทัศนะของต้องบอกว่า คนที่ รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาแต่เดิมรวมทั้งทัศนะของ นักวิชาการหรือข้าราชการที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็เริ่มเห็นว่าลำดับขั้นในเรื่องของการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในอนาคตจะไปอยู่ที่เรื่องของภาคประชาชนที่จะต้องเข้ามามีความสัมพันธ์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ เรายังมีผู้อภิปรายอีกสองท่านนะคะซึ่งอาจจะด้อยอาวุโสกับกว่าทั้งสองท่านนี้ค่อนข้างมากนะคะ แต่ในความด้อยอาวุโสนั้นไม่ได้หมายถึงว่าด้อยความรู้ประสบการณ์นะคะเรามีผู้อภิปรายอีกเดี๋ยวขอท่านแรกก่อนนะคะซึ่งท่านเป็นผู้มีประสบการณ์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทั้งในระดับจังหวัดแล้วก็ในระดับเทศบาลนะคะคุณ ธีรวุฒิ นะคะกลิ่นกุสุมนะคะซึ่งท่านเคยเป็น ท่านเคยทำงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะในฐานะที่ท่านเป็นอดีตสมาชิกอบจ.ปทุมธานีนะคะแล้วก็เป็นอดีตรองนายกอบจ.ปทุมธานีนะคะรวมทั้งท่านเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองรังสิตนะคะแต่ตอนนี้เทศบาลเมืองรังสิตได้ ยกระดับกลายเป็นเทศบาลนครรังสิตท่านก็ไม่ได้เป็นรองนายกแล้วนะคะปัจจุบันท่านเป็นนายกตัวจริงนะคะเป็นนายกเทศมนตรีหลายๆท่านอาจจะได้เห็น ภาพท่านออกในทีวีในช่วงที่น้ำท่วมนะคะ แล้วก็ลุยในพื้นที่ดูแลทำยังไงที่จะทำให้ให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุดหรือว่าผ่อนเบา ความเดือดร้อนของประชาชนนะคะก็ขอเรียนเชิญคุณธีรวุฒินะคะกลิ่นกุสุมนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะท่านอยากพูดอะไรพูดแต่ขอสองคำถามนะคะก็คือ ภาคประชาชนสำคัญยังไงกับอปท.และในขณะเดียวกันตัวอปท.เองนะคะจะเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์แล้วก็กำกับดูแลได้ยังไงเพราะในฐานะที่ท่านรับผิดชอบอปท.อยู่นะคะ
ครับ
ถ้าไม่เปิดก็คงเข้าไม่ได้นะคะ
ครับ ตอบข้อคำถามแรกเลยตอนนี้ครับ สำคัญอย่างไรเพราะก็ประชาชนเลือกผมมาครับก็สำคัญที่สุด อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับซึ่ง แต่ไอความสำคัญนั้นเนี่ยมันก็ยังมี ภารกิจมีบทบาทของกฎหมายของบ้านเราเนี่ยที่ที่ไม่ได้เปิดจริง ท่านอาจารย์บอกว่ารัฐธรรมนูญเปิดแล้ว รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้ว แต่วิธีปฏิบัติ ยังไม่ถูกปรับไปเลย นึกออกไหมครับรัฐธรรมนูญเปลี่ยนไปห้าฉบับแล้ว แต่ไอ้หนังสือสั่งการระเบียบวิธีการปฏิบัติ มันยังตามไปไม่ได้ไม่ครึ่งหนึ่งเลย ของ ขบวนการ คนส่วนหนึ่งของอปท ที่เป็นบุคลากรของอปทก็เลยลืมนึกคิดไปว่า เขาเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือเป็นข้าราชการ เพราะว่าก็ยังใช้ระบบในการกำกับดูแลเป็นระบบเดิมอยู่ นะครับผมมาเมืองทองวันนี้ผมยังต้องขออนุญาตผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่เลยครับ นึกออกไหมครับ แล้วมันจะทำให้ขบวนการเหล่านี้นั้น
เมืองทองนี่มันอยู่จังหวัดอะไร
มันขับเคลื่อนได้อย่างไร
ไม่อยู่ปทุม
เพราะว่า
อยู่จังหวัด
ระบบ
นนท์
ยังพยายาม
เมืองทองจังหวัดนนท์
ตีกรอบให้เราเดิมไปตามขบวนการของส่วนกลาง
เมืองทองเนี่ยนะ เมืองทอง
ผมมองว่าวันนี้เองเนี่ย
เมืองนนทบุรี
ผู้กำกับดูแลต้อง
ปทุม
ต้องขยับกรอบให้มันกว้าง
รังสิตนี่อยู่
ให้ท้องถิ่นเราขยับได้
ไม่ได้
ผมมีลูกน้องอยู่เทศบาลนครรังสิตซึ่งมีค่าใช้จ่ายถ้าเกิดพูดถึงอัตราอัตราค่าแรงขั้นขั้นต่ำเนี่ยก็คือสามร้อยบาท กับพนักงานข้าราชการลูกจ้างอพทที่มีอัตราแรงค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทแต่ลูกน้องผมได้รับเงินเดือนเท่ากัน สิ่งเหล่านี้คืออย่างที่ท่านอดีตอดีตปลัดกระทรวงบอกคือ ด้วยข้อข้อจำกัดของ กระทรวงที่สั่งลงไปเนี่ยไม่สามารถสั่งแยกดีเทลได้ เพราะฉะนั้นการกำกับดูแลมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในภาพกรอบเหล่านี้ในการทำงานของท้องถิ่น เอ่อเรื่องง่ายๆครับ ชาวบ้านเดินมาบอกผมว่าคลองรังสิตอยากให้ลอกจังเลยน้ำท่วม ผมทำหนังสือไปถึงชลประทานตั้งแต่น้ำยังไม่ท่วมจนน้ำลดจนจะท่วมอีกรอบแล้วชลประทานยังไม่ตอบให้ผมอนุญาตให้ลอกเลย สิ่งเหล่านี้ก็คืออำนาจของส่วนภูมิภาคยังอยู่กำกับในท้องถิ่นมากเกินไป นึกออกไหมมันยังมีผมจะสร้างสะพานตัวหนึ่ง ผมขออนุญาตไปสี่เดือนยังไม่ออกแต่ถ้าเอกชนเนี่ยเดือนเดียวออกแล้ว ถ้าผมเป็น นายกเทศมนตรีผมไปทำประชาคมกับชาวบ้านไว้ว่าผมจะสร้างสะพานตัวนี้งบประมาณมีแล้วอีกสองเดือนจะสร้าง ปรากฏว่าหน่วยงานหลักที่มีอำนาจในการอนุญาตผมไม่ออกใบอนุญาตแล้วผมจะโดนชาวบ้านด่าไหมเขาไม่ได้บอกหรอกว่า หรือชาวบ้านไม่ฟังหรอกว่าชนหน่วยงานไม่อนุญาตแต่เขาบอกว่านายกโกหก สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเองเนี่ย ก็ลังเลในการที่จะ ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม เพราะถ้ารู้แล้วทำไม่ได้ คนแรกโดนด่าคือนายก
ชาวบ้านไปเดินขบวน
เราจะใช้ที่ส่วนกลางสาธารณะ
ไม่ได้พูด ชาวบ้านไปช่วยกำลังใจ
ในการนำไปใช้สร้างโรงเรียน
ตอนนี้ชาวบ้าน
ปรากฏว่าทำหนังสือไปขอหน่วยงานหลักที่เป็นเจ้าของสมบัติของประเทศไทยทั้งประเทศ
ความจริงเราต้องจัดไปเยอะอบตถ้าอบต
ปีหนึ่งยังไม่อนุญาต
ไปช่วยอบต
ปรากฏว่าผมไปทำประชาคมไว้แล้วบอกว่าเนี่ยที่แปลงเนี้ยเป็นที่ส่วนกลางนะเป็นที่หลวงจะขอเอามาทำ มาทำโรงเรียน ปีหนึ่งยังไม่ได้แต่